สาระหลากหลายตามสไตล์ขนส่งพะเยา
การเกิดอุบัติเหตุทางถนนในปัจจุบัน มีสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการขาดการตรวจสอบความปลอดภัยในการขนส่ง ผู้ประกอบการขนส่งจึงต้องจัดให้มีระบบการจัดการความปลอดภัยในการขนส่งอย่างเป็นรูปธรรม โดยให้มีการจัดเก็บข้อมูล การติดตาม และประเมินผล ตลอดจนมีผู้ทำหน้าที่ควบคุมดูแลจัดการความปลอดภัยการขนส่ง ในทุกขั้นตอนของการขนส่ง เพื่อให้การขนส่งเป็นไปด้วยความปลอดภัย และลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้น ดังนั้น กรมการขนส่งทางบกจึงต้องจัดให้มีบุคลากรจัดการด้านความปลอดภัยในการขนส่ง หรือว่า ที เอส เอ็ม ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในการลดอุบัติเหตุ วันนี้ผมจะมาแนะนำว่า ที เอส เอ็ม คืออะไร และมีหน้าที่อะไรกันนะครับ บุคลากรจัดการด้านความปลอดภัยในการขนส่ง Transport Safety Manager หรือ ที เอส เอ็ม คือบุคลากรเฉพาะด้านที่รับผิดชอบในการวางแผน และควบคุมการดูแลความปลอดภัยในการขนส่ง รวมทั้งมีแผนการจัดการและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ หรือเหตุฉุกเฉิน คุณสมบัติของบุคลากรจัดการด้านความปลอดภัยในการขนส่ง หรือว่า ที เอส เอ็ม มีดังนี้ หนึ่ง มีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสอง ปีบริบูรณ์ สอง มีประสบการณ์ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยในการขนส่งทางถนนไม่น้อยกว่า ห้า ปี หรือเคยเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพ ตามกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารและจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หรือผ่านการอบรมตามหลักสูตรที่กรมการขนส่งทางบกกำหนด หรือผ่านการอบรมจากหน่วยงานที่กรมการขนส่งทางบกให้การรับรอง โดย ที เอส เอ็ม ปฏิบัติภารกิจ ห้า ด้านดังนี้ หนึ่ง การจัดการรถ ประกอบด้วย การจัดทำแผนบำรุงรักษารถและอุปกรณ์ การตรวจความพร้อมของรถและอุปกรณ์ การตรวจอุปกรณ์ความปลอดภัยที่จำเป็น สอง การจัดการผู้ขับรถ ประกอบด้วย กำหนดหน้าที่พนักงานขับรถ จัดทำแผนการทำงานของพนักงานขับรถ จัดแผนการอบรมพนักงานขับรถ จัดแผนการตรวจสุขภาพของพนักงานขับรถ ตรวจแอลกอฮอล์ ตรวจความพร้อมด้านร่างกายและจิตใจ สุ่มตรวจสารเสพติด ด้านการจัดการเดินรถ ประกอบด้วย จัดทำแผนการเดินทาง การตรวจสอบและการจัดการการใช้ความเร็ว ตรวจสอบสถานะการเดินทาง สี่ ด้านการจัดการการบรรทุกและโดยสาร ประกอบด้วย จัดทำคู่มือการปฏิบัติงาน ตรวจสอบความปลอดภัยในการบรรทุกหรือโดยสาร ห้า ด้านการบริหารจัดการการวิเคราะห์และประเมินผล ประกอบด้วย จัดทำแผนรับมือกรณีเกิดอุบัติเหตุ บริหารจัดการและติดต่อประสานงานกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน รายงานอุบัติเหตุ วิเคราะห์ข้อมูลอุบัติเหตุ และป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำ
ด้วยความปรารถนาดีจาก สำนักงานขนส่งจังหวัดพะเยา กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม